สวัสดีค่ะแป้งค่ะวันนี้จะมารีวิวเป็น กระปุกออมสินทั้งหมดที่มีนะคะ รวมถึงของโคมไฟนะคะ แล้วก็ เอ่อจะเป็นแบบว่ากระปุกออมสินแบบที่ปั้นกับปูนนะคะ ปูนปั้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูที่มีเลยค่ะ เราจะไล่ไปทีละตัวเลยนะคะ ก็เป็นแบบว่าเริ่มจากหลังไปหน้าก็แล้วกันนะ เป็นไอตัวนี้นะคะ มันชื่ออะไร เออไอตัวนี้มันชื่อ Lucky Bird นะคะ แต่เราไปตั้งให้มันชื่อมันว่า ซี นะคะ มันน่ารักมากเลย มันเด้งได้ด้วย ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเจ้าตัวโคมไฟนะคะ รูปคิตตี้นะคะ แต่ว่า แบตมันหมดแล้วนะคะ ถ้ากดตรงนี้ไฟจะขึ้นเยอะเลยนะคะ Hello Kitty น่ารักมากเลย ส่วนตัวต่อไปนะคะ มันก็เป็นช้างนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นช้างนะคะ ค่ะ แบบว่ามันชื่ออะไรไม่รู้อะแต่เราอะตั้งชื่อมันว่าวอกปี้นะคะ เราหยดเงินไปไม่เท่าไหร่ น่ารักเหมือนกัน ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นน้องกระต่ายนะคะ กระต่ายชอบกระโดด เราจะตั้งชื่อมันว่าจัมปี้ และตรงนี้มันเขียนว่าออมทรัพย์วันละบาทฉลองศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีนะคะ แล้วก็หยอดหยอดเงินเข้าไปแบบว่าเยอะมากเลย แต่ว่าเราเอาออกมันก็เลยเหลือน้อยๆนะคะ ตัวต่อไปค่ะ นี่นะคะ มันเป็นตัวแบบว่าปั้นมาจากปูนนะคะ หรือไม่ก็อะไรนั่นแหละ เป็นหมาหน้าแก่นะคะ <laughs> เป็นกระปุกออมสินแบบว่ารูนี้เล็กมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูตัวไปกันเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวหนักแล้วก็ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นปูนเหมือนกันนะคะ ทาสีมาเรียบร้อยเป็นหมาเหมือนกันนะคะง่ายหนัก เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ เป็นน้องหมูนะคะ ตัวเล็กๆมือเบา มันหยอดเหรียญอะไรไม่ได้เลยสักกระบาทเดียวนะคะ <laughs> รูเล็กมากๆ เบามากเลย ดูหน้ามันดิ ตัวต่อไปนะคะ อายหนัก หยอดเหรียญไปเยอะมากเลยนะคะ จะมีชื่ออยู่ด้านหลังเป็นชื่อของเองนะคะ ค่ะ ออมทรัพย์เยอะมากเลย เพิ่งได้มา ค่ะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็นตัวซ้ำกับไอตัวนี้เช่นเดิมนะคะ แต่เพียงแค่ไอนี่มันหนักกว่านะคะ ตัวเหมือนกันมากเลย น่ารักเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็นม้านะคะ ทรัพย์สินเงินทองเยอะมากเลยนะคะ นี่มีทองนั้นในถุงนี้ไม่รู้จะมีอะไรนะคะ เราใส่แบบว่า หนึ่งบาทน่าจะได้อะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ มันเป็นแพะนะคะ ไม่ได้ใส่สักกระบาทเดียวเลยนะคะ ตัวเบามากเลย แต่ทรัพย์สินเงินทองเยอะ มีตรงนี้ด้วยค่ะ ทอง ค่ะ ตัวต่อมานะคะ มันเป็น เอ่อ Love Bear นะคะ รักหมี ตามจริง ถ้าเราไปตกแต่งนี่ก็ขอว่าไปนะคะ ตกแต่งเพื่อความแบบว่าเราอยากตกแต่งมันขึ้นมาเองนะคะ ค่ะ และส่วนตรงนี้นะคะ คู่แฝดกับไอ้นี่นะเขียนว่า Love Bear เหมือนกันแต่เราไปดึงออกนะคะ แล้วก็ตกแต่งมันนิดหน่อยไม่สวยเลยแต่ใจเรามันแบบว่าตกแต่งแล้วมันสวยอ่ะ ต่อมาจะเหลือไอตัวเล็กข้างหน้าเป็นตัวสุดท้ายปูนปั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ หนึ่ง สอง นี่ตัวแรกนะคะ ตัวเบามากๆปูนปั้นแต่ต้องระวังแตกด้วยนะคะ หน้ามันไปน่าจะดุ ตัวที่สอง เออสีดำสลับขาวหน้าเก๋มากเลยนะคะ ตัวที่สามมีสองตัวค่ะ ค่ะ น่ารักมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวกระปุกออมสินทั้งหมดที่เรามีนะคะ ถ้าใครชอบ กดไลค์โปรด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แต่วันนี้ก็บ๊ายบาย